โรคข้อเข่าเสื่อมคืออะไร โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นภาวะความเสื่อมที่เกิดขึ้น นะครับ โดยที่คนไข้ต้องมีอาการเจ็บปวด ถึงจะบอกว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม มีความเสื่อมของข้อเข่าร่วมกับมีอาการเจ็บปวด ลักษณะของตัวโรคเนี่ยตัวโรคจะต้องค่อยๆดำเนินไป จะไม่เป็นทันทีใช้เวลาในการทำให้อาการแย่ลงเรื่อยๆนะครับ โดยที่จะต้องมีลักษณะของโครงสร้างของข้อเข่าทั้งหมด มีการเปลี่ยนแปลงในความเสื่อมร่วมกัน คราวนี้คือโครงสร้างของข้อเข่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็มีเรื่องของตัวกระดูกแข็ง นี่คือตัวกระดูกแข็ง ส่วนผิวที่เคลือบอยู่ตรงบริเวณกระดูกแข็งเนี่ยเราเรียกว่าผิวกระดูกอ่อน นะครับ ผิวกระดูกอ่อนเนี่ยทำหน้าที่ในการป้องกันการเสียดสีระหว่างกระดูกแข็งทั้งสองข้าง นะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกันชน ลักษณะเหมือนคล้ายๆเจล เราเรียกอันนี้ว่าเป็นหมอนรองเข่า หมอนรองเข่าก็ทำหน้าที่กันกระแทกระหว่างกระดูกทั้งสองชิ้นเหมือนกัน เวลาตอนนี้คนไข้เดินหรือลงน้ำหนัก นอกจากนี้จะมีเนื้อเยื่อที่เป็นเยื่อหุ้มข้อ เยื่อหุ้มข้อเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้างน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่า น้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าเนี่ยก็เหมือนกับน้ำหล่อลื่น ในเครื่องยนต์ ทำหน้าที่ลดการเสียดสีของผิวข้อเวลามีการขยับ นอกจากลดการเสียดสีแล้วตัวน้ำเองก็ยังช่วยรับแรงกระแทกเวลาตอนที่มีทำกิจกรรมต่างๆ น้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าเนี่ยนอกจากนี้ยังทำหน้าที่ในการนำสารอาหาร แล้วก็นำของเสียจากเซลล์ผิวกระดูกอ่อนออกมาด้วยนะครับ โดยสรุปก็คือว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอย่างแรกก็คือเป็นภาวะความเสื่อม อย่างที่สองทำให้เกิดอาการเจ็บปวด อันที่สามเป็นโรคที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช้เวลาในการดำเนินของโรค อันที่ 4 มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมดที่กล่าวมาในบริเวณของข้อเข่า ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยแบ่งออกได้เป็น 2 ชนิดนะครับ ประเภทแรกก็คือเราเรียกว่าข้อเข่าเสื่อมปฐมภูมิ ข้อเข่าเสื่อมประเภทนี้เนี่ยคนไข้จะไม่มีสาเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อม เป็นความเสื่อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตามอายุ เราจะพบว่าคนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย อายุ 60 ปีขึ้นไป เป็นความเสื่อมอยู่แล้วนะครับ แต่ปัจจัยที่ทำให้เสื่อมหรือไม่เสื่อมในคนที่อายุเท่ากันเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ ปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นน้ำหนักตัว น้ำหนักตัวคนที่น้ำหนักตัวเยอะก็มีความเสื่อมมากกว่าคนที่น้ำหนักตัวน้อย เหตุผลน้ำหนักตัว 1 กิโลที่เพิ่มขึ้นของคน 1 คนเนี่ยน้ำหนักที่ผ่านที่ข้อเข่าเนี่ยจะกลายเป็น 3-4 กิโล เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ต่างกันก็จะมีผลที่เข่าต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นต่างกัน อันที่ 2 พันธุกรรม คนในครอบครัวมีประวัติข้อเข่าเสื่อม ก็จะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมากกว่าคนที่คนในครอบครัว คนใกล้ชิดไม่ได้เป็นโรคข้อเสื่อม อันที่ 3 เป็นเรื่องของกิจวัตรประจำวันที่คนแต่ละคนใช้ เช่น กิจกรรมที่ต้องลุกนั่ง ย่อลุกคุกเข่าตลอดเวลา หรือยกของหนัก เป็นเวลานานๆ ของหนักที่เราพูดถึงเนี่ยเราหมายถึงน้ำหนักมากกว่า 25 กิโลกรัมขึ้นไป นะครับ ทั้งหมดนี้คือเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสื่อม ประเภทที่ 2 ก็คือข้อเสื่อมแบบทุติยภูมิ ข้อเสื่อมประเภทนี้เนี่ยคนไข้จะต้องได้รับหรือมีโรคหรือมีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดความเสื่อมเกิดขึ้น ฉะนั้นคนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยอายุจะน้อยกว่าคนไข้ในกลุ่มแรก เพราะมีปัจจัยที่เร่งให้ข้อเสื่อมผิดปกติ สาเหตุแรกที่พบได้นี่ก็คือคนไข้ที่ได้รับอุบัติเหตุรุนแรงบริเวณข้อเข่ามี เส้นเอ็นฉีกขาด มีหมอนรองเข่าฉีกขาด หรือมีกระดูกแตกหักเนี่ยจะทำให้การทำงานหรือโครงสร้างของกระดูกข้อเข่าเนี่ยสูญเสียหรือเปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นการทำงานก็จะไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม นะครับเมื่อใช้งานไปนานการสึกหรอก็จะเร็วขึ้นกว่าในคนปกติ อันที่2ก็คือภาวะการติดเชื้อ ถ้าครั้งหนึ่งเคยมีภาวะการติดเชื้อในข้อเข่าเนี่ย ตัวเชื้อโรคเองหรือว่าสารที่หลั่งออกมาจากการติดเชื้อเนี่ยสารพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างเป็นอันตรายกับผิวกระดูกอ่อน เพราะนั้นทำให้ผิวกระดูกอ่อนเนี่ยสึกหรอไปได้เร็วกว่าคนที่ไม่มีภาวะการติดเชื้อ อันที่3โรคบางโรคนะครับเช่นรูมาตอยด์หรือ SLE โรคพวกนี้เนี่ยเป็นภาวะที่ทำให้เกิด ข้ออักเสบเรื้อรัง ทุกครั้งที่เกิดภาวะการอักเสบจะมีน้ำของการอักเสบเกิดขึ้น จะมีสารของการอักเสบเกิดขึ้นซึ่งสารพวกนี้จะเป็นพิษ ต่อของตัวผิวกระดูกอ่อน เพราะฉะนั้นการที่เป็นเรื้อรังเป็นซ้ำๆเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะข้อเข่าเสื่อมได้เร็วขึ้น ส่วนอาการของคนไข้ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเมื่อมีภาวะข้อเข่าเสื่อมแล้วเนี่ยอาการที่จะมาก็จะมาด้วยขึ้นกับระยะของโรค นะครับระยะของโรคถ้ามาเป็นแรกๆคนไข้จะมีลักษณะเป็นรู้สึกจะมีข้อเข่าขัดมีปวดตึงรำคาญแค่รบกวน นานๆเป็นครั้งหนึ่งเป็นไม่นานก็หาย กิจกรรมที่จะกระตุ้นให้เป็นก็ต้องเป็นกิจกรรมที่ ออกกำลังกายอย่างหนักกิจกรรมอย่างหนักถึงจะกระตุ้นให้เป็น นะครับต่อเมื่ออาการตัวโรคมันเป็นมากขึ้น ก็จะพบว่า อาจจะมีภาวะการอักเสบเกิดขึ้น เมื่อเกิดการอักเสบจะมีลักษณะของข้ออักเสบปวดบวม อาจจะมีลักษณะของข้อเข่าที่ผิดรูป 85% ของคนไข้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมจะเป็นลักษณะข้อเข่าเสื่อมแบบขาโก่ง อีก 15% จะเป็นลักษณะขาแบะอาจจะมีลักษณะของการบวมเกิดขึ้น เพราะว่าทุกครั้งที่มีภาวะการอักเสบ ร่างกายจะสร้างน้ำในบริเวณข้อเข่ามากขึ้นจะทำให้คนไข้รู้สึกว่าบวมตึงแน่นที่ข้อเข่า จะมีการ จำกัดของการขยับของข้อเข่าอาจจะเหยียดไม่สุดหรืองอเข่าได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะเมื่ออาการเป็นมากขึ้นเรื่อยๆจากกิจกรรมที่กระตุ้นให้เป็นกิจกรรมอย่างหนักก็จะเริ่มเป็นชีวิตประจำวันจะถูกรบกวน ความถี่ในการเป็นก็จะเป็นถี่ขึ้น ระยะเวลาในการหายก็จะใช้เวลานานขึ้น ในระยะแรก จะถูกรบกวนในกรณีที่ออกกำลังกายหรือใช้งานอย่างหนัก ระยะที่2ก็จะเริ่มรบกวนในชีวิตประจำวัน ระยะที่3การทำชีวิตประจำวันก็จะเริ่มถูกจำกัด ระยะสุดท้ายคนไข้จะเจ็บทุกครั้งเวลาตอนที่ลงน้ำหนักหรือเวลายืนก็จะถูกจำกัดเรื่องของการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับส่วนการวินิจฉัยโรคภาวะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนี่คือเอ็กซเรย์ภาพของเข่าปกติที่เห็นนะครับ จะเห็นว่านี่เป็นส่วนของกระดูก ปลายของกระดูกต้นขาอันนี้เป็นส่วนกระดูกต้นของกระดูกหน้าแข้งผมจะขยายให้ดูนะครับ เอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นกระดูกแข็งเท่านั้น ส่วนที่เป็นผิวกระดูกอ่อนกับหมอนรองเข่าเนี่ยเราจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเอ็กซเรย์คนปกติเราจะเห็นเป็นช่องว่างระหว่างกระดูก เราเห็นเป็นช่องว่างระหว่างกระดูก การที่มีช่องว่างเนี่ยแปลว่าสันนิษฐานว่าผิวกระดูกอ่อนกับหมอนรองเข่าเนี่ยยังเหลืออยู่ในปริมาณที่ดี นะครับ แต่ในกรณีที่คนไข้มีภาวะข้อเข่าเสื่อม เราจะเห็นอย่างชัดเจนว่า ช่องมันแคบลงไป กระดูกมันถูกัน ความหมายก็คือว่าผิวกระดูกอ่อนกับหมอนรองเข่าที่ทำหน้าที่ป้องกันการกระแทกระหว่างกระดูกแข็งเนี่ยมันได้สึกหรอหายไปละ ทุกครั้งที่คนไข้ลงน้ำหนัก คนไข้ใช้งานกระดูกแข็งก็จะครูดกัน ทำให้คนไข้เกิดอาการเจ็บ มีคนไข้ในบางกลุ่ม เช่นในกลุ่มที่เป็นทุติยภูมิที่มีโรคบางโรคเนี่ย เราอาจจะต้องใส่การเจาะเลือดเพื่อหาสาเหตุของโรคต้นเหตุที่คนไข้เป็น ส่วนเรื่องการรักษาเนี่ยเราก็แบ่งง่ายๆออกเป็น2กลุ่ม วิธีแรกก็คือการไม่ผ่าตัด วิธีที่2ก็คือการผ่าตัด นะครับ การไม่ผ่าตัดทำอะไรได้บ้าง ระยะแรกก็คือเป็นระยะที่เรารักษาอาการของคนไข้ คนไข้ส่วนใหญ่ที่มาก็มาด้วยอาการเจ็บปวด การรักษาอาการเจ็บปวดเราก็เริ่มต้นในการให้ยา ยากลุ่มของการรักษาการเจ็บปวดเนี่ยมีหลายระดับ ขึ้นกับระดับความรุนแรงของความเจ็บปวดของคนไข้ เจ็บปวดน้อยให้ยาระดับน้อย เจ็บปวดมากให้ยาระดับอย่างรุนแรง ฉะนั้นยาในกลุ่มนี้เนี่ยให้ทานตามอาการทานเท่าที่จำเป็น นะครับ ยากลุ่มที่ฉีดเข้าข้อเนี่ยมีหลายตัว ตัวแรกที่เราฉีดเนี่ยคือเป็นพวกสเตียรอยด์ การทำหน้าที่ของสเตียรอยด์เนี่ยเข้าไปลดอาการอักเสบบรรเทาอาการปวดเท่านั้น พยาธิสภาพของรอยโรคในข้อเข่าเนี่ยทุกอย่างยังเหมือนเดิม ตัวสเตียรอยด์จะอยู่ในข้อเข่าได้ประมาณ3เดือน เพราะฉะนั้นเมื่อหมดฤทธิ์ยา3เดือนไข้จะมีอาการกลับมาเป็นใหม่ ในกรณีที่คนไข้เป็นเยอะ กลุ่มสเตียรอยด์ก็อาจจะไม่ได้ผล ปัจจุบันเราพบว่าการฉีดยาสเตียรอยด์เนี่ยเป็นการแค่ซื้อเวลาเท่านั้น ข้อเสียของสเตียรอยด์ก็มี ในกรณีที่คนไข้ยังมีผิวกระดูกอ่อนที่ยังดีเหลืออยู่เนี่ย <coughs> ตัวสเตียรอยด์เองเนี่ยกลับเป็นพิษกับเซลล์กระดูกอ่อน ทำให้กระดูกอ่อนที่ดีอยู่เนี่ยสึกหรอได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการที่ฉีดซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆจะทำให้ผิวข้อที่ดีอยู่ก็สึกเร็วขึ้น ยากลุ่มฉีดถัดไปที่เราอาจจะเคยได้ยินกันก็เป็นที่เราเรียกว่าน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่า น้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการศึกษาที่ยืนยันว่าจะได้ประโยชน์ที่แท้จริง แต่ในแนวทางปฏิบัติณปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำว่าถ้าเราทำวิธีอื่นทั้งหมดดูแล้ว คนไข้ยังมีอาการอยู่ไม่ตอบสนอง ก็เป็นวิธีทางเลือกทางหนึ่ง ถ้าคนไข้ไม่มีข้อห้ามในการฉีดยากลุ่มนี้ สำหรับกลุ่มที่เป็น เจาะเลือดเอาเลือดมาปั่นและฉีดเข้าข้อหรือเป็นสเต็มเซลล์ณปัจจุบันเรายังไม่แนะนำให้ใช้ เพราะผลการศึกษายังไม่ยืนยันว่าจะได้ประโยชน์ที่แท้จริง นอกจากยาแล้วเราทำอะไรได้บ้าง เราก็ทำโดยการแนะนำให้คนไข้ลดน้ำหนัก อย่างที่เราทราบก็คือว่า น้ำหนักตัวมีผลกับข้อเข่า ถ้าคนไข้มีภาวะข้อเข่าเสื่อม โดยที่มีอาการเจ็บปวดแล้ว ร่วมกับน้ำหนักตัวที่เราใช้ค่าที่เราเรียกว่า BMI การคำนวณ BMI เนี่ยเราคำนวณโดยการใช้น้ำหนักเป็นกิโล หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสอง เช่นคนไข้หนัก 60 สูง 150 เราก็จะคำนวณโดยการใช้ 60 หาร 1.5 ยกกำลังสอง ค่าปกติอยู่ที่ 20 ถึง 24.9 น้อยกว่า 20 แปลว่าผอม 25 ถึง 29.9 แปลว่าอวบ 30 ขึ้นไป แปลว่าอ้วน ถ้าคนไข้มีภาวะข้อเข่าเสื่อม มีอาการเจ็บปวด ร่วมกับ BMI มากกว่า 25 ขึ้นไป แนะนำให้ลดน้ำหนัก เป้าหมายของการลดน้ำหนัก เราต้องการให้ลดอย่างน้อย 5% อย่างน้อย 5% เช่นคนไข้เริ่มต้นหนัก 100 กิโล ลดให้ได้อย่างน้อย 5 กิโล เราพบว่าการลดอย่างน้อย 5% เนี่ย จะมีนัยยะสำคัญทางสถิติเกี่ยวกับทำให้อาการของคนไข้ดีขึ้น ยิ่งลดมากยิ่งดี แต่น้อยที่สุดคือ 5% อันที่ 2 คนไข้ก็ต้องกลับไปฟื้นฟูบริหารกล้ามเนื้อออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นจะช่วยรับแรงกระแทกที่เกิดจากในข้อเข่า การออกกำลังกายยังช่วยฟื้นฟูการเคลื่อนที่ของตัวข้อ การออกกำลังกายยังช่วยฝึกเรื่องการทรงตัว ซึ่งป้องกันการหกล้มในคนไข้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อม การใช้ support ที่พยุงข้อเข่า จากการศึกษาพบว่าช่วยได้ประโยชน์ทำให้คนไข้อาการดีขึ้น ถ้าเจ็บเยอะแนะนำให้ถือไม้เท้าก็จะช่วยผ่อนแรงที่ลงมาที่ข้อ การใช้ประคบร้อนประคบเย็นก็สามารถช่วยทำให้อาการทุเลาลงได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องร่วมกับการปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวัน กิจกรรมทั้งหลายที่มีการพับงอเข่า คุกเข่าพับเพียบนั่งยองๆ การขึ้นลงบันไดพวกนี้จะมีภาวะที่เราเรียกว่าแรงกดที่ในข้อเข่าเนี่ยสูงกว่าในกิจวัตรประจำวันในท่าอื่น เช่นการเดินในแนวราบ เพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราแนะนำให้หลีกเลี่ยง นอกจากนี้แล้วสิ่งแวดล้อมก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน เช่นในบ้านอาจจะต้องถ้าคนไข้นอนอยู่ชั้นบน ก็ปรับเปลี่ยนมานอนชั้นล่างเพื่อหลีกเลี่ยงการขึ้นลงบันได พื้นหลีกเลี่ยงให้ไม่มีสเต็ปมีขั้น เพื่อป้องกันการสะดุดและหกล้ม มีราวจับเพื่อช่วยในการพยุงเดิน คำถามที่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะป้องกันสำหรับตัวโรคไม่ให้เป็นมากขึ้น หรือป้องกันในคนที่ยังไม่เป็นเพื่อชะลอโอกาสการเป็น การป้องกันที่ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นโรคของความเสื่อม ทุกคนที่มีอายุมีความเสื่อม ยังไงร่างกายเราก็ต้องเสื่อม แต่จะเป็นอาการหรือไม่มีอาการเนี่ยทำไมคนนี้อายุเท่ากับเราถึงเป็นทำไมคนนี้อายุน้อยกว่าเราถึงไม่เป็น มันต้องมีปัจจัยบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างที่ได้พูดตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็คือ ข้อเข่าเสื่อมได้แบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มแรกคือปฐมภูมิ กลุ่มที่2คือทุติยภูมิ ในกลุ่มคนที่คนไข้ไม่มีปัจจัยเสี่ยงทั้งหลาย เราก็ต้องดูว่า อะไรที่จะมีโอกาสกระตุ้นทำให้เป็นมากขึ้น ในกลุ่มปฐมภูมิก็คืออย่างที่บอกเรื่องของน้ำหนักตัว เราต้องลดน้ำหนักตัวควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ น้ำหนักตัวที่มากขึ้นเพิ่มความเสี่ยงของข้อเข่าเสื่อม นอกจากนี้จากการศึกษายังพบว่าเซลล์ไขมันเองเนี่ย ยังหลั่งสารบางอย่างที่เป็นโปรตีน ซึ่งเป็นข้อเสียทำให้เกิดภาวะการอักเสบของข้อเข่า เพราะฉะนั้นถ้าเราคุมน้ำหนักได้ดีมีไขมันน้อยเราก็จะลดปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ไป พันธุกรรมเราคงแก้ไขไม่ได้ ที่เราแก้ไขได้ก็คือกิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวัน activity ทั้งหลายชีวิตประจำวันหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีการพับงอเข่าหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีการกระแทกอย่างรุนแรง ที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเสริมสร้างความแข็งแรงของตัวกระดูกและผิวข้อก็จะช่วยลดภาวะความเสื่อมช่วยชะลอไปได้นะครับ ถามว่าต้องออกกำลังกายนานแค่ไหนต่อครั้ง โดยเฉลี่ยเราแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อย30นาทีต่อครั้ง 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ นะครับถึงจะได้ประโยชน์ ออกกำลังกายในคนที่ข้อเสื่อมนี่ทำอะไรได้บ้าง เราแนะนำให้เดิน เดินผิวราบเพื่อลดอาการเจ็บปวดจากการเดินขึ้นลงบันไดเราไม่แนะนำทางลาดชันให้หลีกเลี่ยงไปให้เดินในแนวระนาบ เดินเท่าที่คนไข้ไหว เราพบว่ากิจกรรมหรือโปรแกรมในการทำออกกำลังกายเนี่ย ขึ้นกับคนไข้แต่ละคน คนไข้คนไหนทำได้เท่าไหร่แนะนำให้ทำได้เท่านั้น ถ้าเดินไหวอยากจะเดินลู่ก็สามารถเดินได้แล้วก็ปรับความฝืดให้มันเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าชอบปั่นจักรยานก็ปั่นจักรยานให้อยู่กับที่ โดยที่ปรับเบาะแล้วก็แป้นวางเท้านี่ให้ห่างออกจากกัน เพราะทุกครั้งที่เวลาคนไข้ปั่นจักรยานจะได้ไม่ต้องงอเข่าเยอะคนไข้จะได้ไม่เจ็บ แล้วสุดท้ายถ้าคนไข้เจ็บเยอะเราก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายในน้ำเพราะน้ำนี่จะช่วย support ช่วยพยุงน้ำหนักตัวของร่างกายก็ทำให้น้ำหนักไม่ลงมาที่เข่าเยอะคนไข้ก็สามารถออกกำลังกายได้ ลดปัจจัยเสี่ยง ลดโอกาสการเกิดการบาดเจ็บทั้งหลายเช่นออกกำลังกายแล้วก็ใส่รองเท้าให้พอเหมาะให้พอดี ร่วมกับการใส่ support มันจะช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้